สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลล์พลอยปฏิพัทธ์ออโต้นะคะสำหรับวันนี้นะคะพลอยก็จะพามาดูกระบะตอนเดียวโฟวินขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะ คันนี้จะเป็นตัว MITSUBISHI TRITON นะคะ เครื่อง สองจุดห้า ตัวโฟวินนะคะ ลูกค้าเป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะคะ เดี๋ยวเราไปชมรอบคันกันค่ะ และออปชั่นคันนี้กันค่ะ คันนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่มองหารถกระบะขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะ อยากจะขับแรงๆนี่มาแล้วนะคะมิซูไททันนะคะ ลูกค้า คันนี้มีไฟตัดหมอกด้านหน้าด้วยนะคะ คันนี้ได้เป็นรถปี สองพันสิบเก้า ค่ะ เราใส่แม็กยางใหม่ให้เลยนะคะ ลูกค้านี่ค่ะ อ่าค่ะ รถกระบะตอนเดียวนะคะ ลูกค้า ใส่ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ตรงนี้ค่ะ ลูกค้าท่านใดที่มองหาอยู่นะคะ สามารถสอบถามได้เลยนะคะ ร้านของเราเนี่ยรับประกันเครื่องเกียร์ หนึ่งหมื่น กิโลเมตรนาน หก เดือนด้วยนะคะ แล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ในวันรับรถ มีฟรีบริการฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นาน หนึ่ง ปีทั่วประเทศไทยนะคะ นี่เดี๋ยวเรามาดูออปชั่นภายในรถกันค่ะ ภายในรถก็จะประมาณนี้นะคะ ลูกค้าเป็นตัวระบบไฟฟ้าเบาะหนังสีเทานะคะ มีแอร์แบ็กนิรภัยคู่หน้า วิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม คือมีพร้อมเลยนะคะ ลูกค้า นี่ค่ะ เป็นตัวห้าเกียร์นะคะ เลขไมล์ก็อยู่ประมาณ หกหมื่นเจ็ดพันหกร้อยหกสิบเจ็ด กิโลเมตรนะคะสำหรับ MITSUBISHI TRITON เครื่อง สองจุดห้า นะคะ ตัว G สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจมิซูไททันเครื่อง สองจุดห้า นะคะ โฟวินขับเคลื่อนสี่ล้อปี สองพันสิบเก้า คันนี้นะคะ ราคาตั้งขายเพียงแค่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น คนซื้อเครดิตดีนะคะ ใช้เงินออกรถเพียง หกพัน บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามพลอยได้เลยนะคะ คลิปต่อไปพลอยจะนำเสนอรีวิวคันไหนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ